น้อง1ขวบ9เดือนไม่พูด พูดแต่ปากับจ๋า แต่ทุกอย่างรู้ดีหมดนะคะ ปู่ตามใจมาก <laughs> ดูแต่โทรศัพท์ดูการ์ตูนมาตลอดนะคะ ถ้าดูการ์ตูนมาตลอดนะคะ แล้วน้องยังรู้เรื่องดีอยู่แบบนี้นะคะ ให้เรา เริ่มเล่นในแบบที่แบบมีเวลาให้นะคะ มีเวลาให้มีการโต้ตอบเล่นสนุกร่วมกันจะดีกว่านะคะ น้องจะได้พูดได้เร็วขึ้น เพราะว่าบางทีใช้เวลาเป็นปีนะ เราว่าไม่ได้นะคะ บางเรื่องใช้เวลาเป็นปี แต่เด็กบางคน3เดือนก็โอเคแล้ว แต่เด็กบางคนเป็นปียังไม่หายเลยนะคะ ครูแหม่มแนะนำให้งดหน้าจอก่อนนะคะ แล้วก็เล่นด้วยกันเยอะๆนะคะ หรือคุณปู่แบบโอ้ไม่รู้จะเล่นยังไง ไม่รู้จะเล่นอะไรก็ ขับรถกันไปนะคะ ไปให้อาหารปลา พาไปเดินเล่นในสวนนะคะ จัดกิจกรรมดูหนังสือด้วยกัน นั่งเล่นของเล่นด้วยกันนะคะ ถ้ากลัวหลานวิ่งนะคะ เราก็จัดห้องหนึ่งห้องนะคะ เป็นห้องเล็กหนึ่งห้องนะคะ เขาจะอยู่ในสายตาเรานะคะ อยู่ในสายตาเราไม่ได้มีที่ปีนป่ายนะคะ ดูหนังสือร่วมกัน นั่งเล่นของเล่นด้วยกันแบบนี้นะคะ จะดีกว่านะคะ จะได้ เริ่มมีพัฒนาการที่เร็วขึ้นเนาะ โอเค